ก็ขอบคุณที่ทีมมสที่ให้มาทำกิจกรรมร่วมกัน หรือว่าเขียนในเรื่องของ การทำแผนอะไร หรือว่าในหัวข้อแต่ละหัวข้อที่เรายังไม่ได้เรียนรู้เยอะๆจากที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้แลกเปลี่ยนทัศนคติได้แลกเปลี่ยนปัญหาอะไรต่างๆ มันสะท้อนให้เราเห็นว่าแต่ละที่แต่ละพื้นที่มันถึงมันจะต่างกัน แล้วก็ปัญหาจะต่างกันแต่ว่าพอเรามารวมกันนี้เราสามารถมาประยุกต์แล้วก็แก้ไขปัญหาของเราได้
จริงๆก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ด้วยว่าจะถึงเป้าที่พวกเราตั้งกันไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป้าของพวกเราคือค่อนข้างชัดเจนที่เราต้องการสร้าง พื้นที่เรียนรู้สร้างนิเวศในการดูแลเด็กแล้วก็เพื่อให้เขาเนี่ยเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ได้เหมือนเรา
เด็กๆหลายๆคนมีหลากหลายที่มาครับ แต่พอรวมตัวกันแล้วมันก็สวยงาม
อย่างที่เราเคยบอกว่าความเหลื่อมล้ำมันมีเยอะนะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่เรารู้สึกตอนเนี้ยคำว่าความเหลื่อมล้ำมันจะน้อยลงจากกิจกรรมที่เราทำจากสิ่งที่พี่ๆน้องๆให้ ความสำคัญกับพื้นที่ของเรานะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าโลกใบนี้ก็ยังมีสิ่งสวยงามเนาะแล้วก็ทำให้เราก็ได้มีโอกาสได้ทำ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ